สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมมาอยู่ที่สนามฤกแคร์ปาร์คนะครับสุวินทวงศ์วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ทาง บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดนะครับ ได้เชิญพวกเราออกมานะครับ ให้มาได้สัมผัสกับ Yamaha WR 155 นะครับ ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยตัวนี้เราก็เคยรีวิวกันไปแล้วเมื่อตอนที่เปิดตัวใหม่ๆนะครับ แล้วก็ได้มาขับขี่กันที่นี่แหละนะครับ แต่วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่ยามาฮ่าเรียกได้ว่า ให้พวกเราได้มามีโอกาสนะครับ มาเคาะสนิมกันนะครับ ก็คือมา เรียกว่าได้มา อะไรทบทวนนะครับ เรื่องการขับขี่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในสภาพสนามที่นี่นะครับ แต่ด้วยเหตุ จากสถานการณ์ที่ฝนตกหนักเมื่อคืนนะครับทำให้พื้นที่ในสนามด้านในเนี่ยมันเละเกินกว่าที่จะขี่ได้นะครับ วันนี้นะครับ ก็เลยทางยามาฮ่าก็เลยให้เรามาปรับขี่เรื่องของ basic นะครับ โดยใช้ วางคอร์สให้เป็นขี่ วงกลมเลข8นะครับตัว S แล้วก็มาดูเรื่อง balance รถนะครับ ดูเรื่องการควบคุมรถนะครับอัตราเร่งเบรกต่างๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของสเปคนะครับของรถรุ่นนี้เนี่ย คิดว่าหลายๆคนนะครับ คงจะได้เห็นกันหมดแล้วแหละเพราะรถออกมาในระยะหนึ่งแล้ว แต่วันนี้นะครับนอกจาก พื้นสนามนะครับที่เป็นสนามเป็นหินลอยเป็นกรวดที่เราจะได้ขี่กันแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งเรื่องหนึ่งนะครับที่ มีคนเคยถามผมมานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของมิติรถนะครับ ว่าจะขี่รถประเภทอย่างนี้เนี่ยโดยที่เรามี ส่วนสูงขนาดนี้น้ำหนักเท่านี้ เวลาเราขึ้นคล่อมขึ้นขี่แล้วจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ดูกันนะครับ โดยตัวผมเองนะครับ ส่วนสูง 168 เซนติเมตรน้ำหนัก 65 กิโลนะครับ เรามาดูว่าเวลาเราคล่อมรถนะครับ จะเป็นยังไงขนาดไหนนะครับ ส่วนสูงของรถถ้าเราจะเห็นนะครับ สังเกตนะครับ ช่วงเบาะนะครับ ก็อยู่ช่วงประมาณสะโพกนะครับ นี่แต่พอเราขึ้นนะครับ การวางเท้านะครับ สองข้างปลายเท้าเนี่ยก็จะ เหมือนกับ เขย่งอยู่นิดนึงนะครับ แต่เวลาถ้าเราขับขี่จริงๆนะครับ เวลาที่เราอยากจะพักแล้วก็จอดรถให้อย่างมั่นคงนะครับ ก็อย่างนี้ได้นะครับ ก็คือขยับก้นมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้เท้าอีกข้างยืนให้เต็มเท้านะครับ เหมือนฝั่งขวานะครับ ผมขยับมาให้เห็นอย่างนี้ นะครับ ก็ นะครับ จะเห็นได้ว่า ส่วนสูง 168 เซนติเมตรเนี่ย ไม่ได้มีปัญหานะครับ คนสูงสัก 160 ก็ยังขี่ได้นะครับ ถ้ารู้เทคนิคในการที่จะวางเท้าในการพักรถนะครับ ถ้าเราวางสองเท้านะครับ ก็จะเป็นระดับประมาณนี้ น้ำหนัก 65 กิโลกรัมเนี่ยพอคล่อมรถมาปุ๊บเนี่ยก็จะมีช่วงยุบนะครับอีกนิดนึง สบายๆนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าคนที่มีความสูงระดับ 160 กว่าๆจะสามารถขึ้นคล่อมจะขับขี่ WR ตัวนี้ได้ไหมบอกได้เลยว่าสบายมากนะครับ เนี่ยครับ ดูช่วงยุบของรถนะฮะ สบายมากเลยนะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับเพราะฉะนั้น นี่ก็น่าจะเป็น อีกแนวทางหนึ่งนะครับให้กับเพื่อนๆนะครับ ได้มองได้เห็นแล้วก็ได้ตัดสินใจสำหรับคนที่กำลังคิดว่าจะออก WR 15มาใช้ขี่ ท่องเที่ยวขี่เล่นขี่เพื่อความสนุกสนานหรือขี่ใช้งานสักคันหนึ่งได้หรือไม่ยังไงนะครับก็ฝาก พิจารณาไว้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้ามี โอกาสดีๆมีเงื่อนไขอะไรดีๆที่มีโอกาสให้ ผมได้ไปรีวิวหรือว่าได้ไป ขับขี่นะครับซึ่งคาดว่าอีกไม่นานนะครับก็ อาจจะมีทริปนะครับที่ผมจะไปกับน้องๆนะครับไม่ว่าจะเป็น KSL Riding Skill นะครับเป็น Stop Bike นะครับ แล้วก็ของผมก็ Rider Focus นี่แหละครับก็คือคงจะได้มีโอกาสได้ขี่ มีทริปเข้าป่ากันแล้วถึงตอนนั้นเดี๋ยวก็จะมาเล่าให้ฟังอีกทีครับว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไปขี่ได้แล้ว